ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตา เซี่ยเฉียว ตอนที่สองร้อยยี่สิบหกวิญญาณขยะ ภายในเหลาสุราคึกคักมากถ้ามีการจัดงานชุมนุมกวีขึ้นอีกด้วยนักเขียนนักกวีหลายคนยืนอยู่ที่นั่นและกำลังคุยโม้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เซี่ยเฉียวก้มหน้าก้มตา บทกลอนของคนคนนี้ไม่สละสลวยยังคิดที่จะสอบจองหวนอีกฟันไปเถอะ หยาบคายหยาบคายแม้ว่ากลอนที่เขาเขียนจะไม่ค่อยดีนัก แต่เจ้าพ่นคำหยาบคายเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร ทำให้หูของข้าแปดเปื้อนเสียจริง ชีวิตนี้ของข้าสั้นนัก ช่างน่าเสียดายเหลือเกินหากข้ายังมีชีวิตอยู่คนพวกนี้หรือจะมีโอกาสเชิดหน้าชูตาเช่นนี้ เซี่ยเฉียวได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกอึดอัด นางขอห้องส่วนตัวอย่างรวดเร็ว ก่อนจะรีบขึ้นไปชั้นบนทันทีแต่ตอนที่นางเพิ่งจะก้าวขึ้นบันไดเท่านั้นก็มีลมหยินสายหนึ่งพัดผ่านเข้ามา นางคว้าจับผ้าคลุมหน้าเอาไว้แต่ก็จับไม่อยู่มันจึงยกเปิดขึ้นทันที เซี่ยเฉียวตกตะลึง แค่เห็นรูปร่างก็รู้ได้เลยว่าเป็นหญิงงามคนหนึ่งที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้วิญญาณของบัณฑิตซึ่งอยู่ไม่ไกลคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าสง่างาม เซี่ยเฉียวขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พวกวิญญาณขยะ พวกเจ้ารู้สึกไหมว่าผู้หญิงคนนี้ดูแตกต่างไปจากคนอื่นๆพอผ้าคลุมหน้าปิดคลุมลงมา นางก็มองมาที่ข้าทันทีเป็นไปได้ไหมว่านางจะมองเห็นพวกเรา ข้าได้ยินมาว่ามีผู้วิเศษในเมืองหลวงแห่งนี้ที่เข้าใจหยินหยางได้แต่นางเป็นนักพรต แม่นางผู้นี้ค่อนข้างอ่อนแอ นางไม่น่าจะมีความสามารถขนาดนั้นนะ เซี่ยเฉียวพ่นลมหายใจ แม่นางเซี่ยเซี่ยเฉียวขึ้นไปยังชั้นบนแต่แล้วนางก็ได้พบกับใบหน้าที่คุ้นเคยเหลาสุรานี่อยู่ห่างจากจนตระกูลเซี่ยตั้งไกลนี่ เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร บังเอิญผ่านมาเซี่ยเฉียวเอ่ย คนที่นั่งอยู่ตรงชั้นบนเป็นคนของเรือนคงกู่ พวกนางมีกันทั้งหมดสี่คนได้แก่ฟังมู่เสวียสย่าหยาอวินและหญิงสาวอีกสองคนที่เซี่ยเฉียวก็รู้จักเพียงแต่ไม่เคยได้พูดคุยกันหากนางจะไม่ผิดน่าจะเป็นเมิ่งซูเซียงและเฟิงซวงซวง ในเมื่อผ่านมาแล้วไม่สู้นั่งกับพวกเราเสียเลยเล่าข้างล่างมีคนกำลังต่อบทกลอนกันอยู่ฟังมู่เสวียยิ้มและลากเซี่ยเฉียวเข้าไปอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่เกิดเรื่องปลอมแปลงวาดภาพครั้งก่อนความสัมพันธ์ของนางกับคนในเรือนคงกู่ก็ไม่เลวเลย อย่างน้อยที่สุดก็สามารถพูดคุยทักทายได้เป็นปกติ และไม่จำเป็นต้องพุ่งเป้าขัดแย้งกันทุกวันแล้ว แน่นอนว่ายกเว้นสย่าหยาอวิน ไม่เป็นไรเซี่ยเฉียวเอ่ย เวลานี้นางอยากอยู่อย่างสงบ เซี่ยเฉียวบ้านของเจ้าอยู่ไกลตั้งขนาดนี้แต่เจ้าบอกว่าบังเอิญผ่านมาก็น่าจะเป็นเรื่องโกหกใช่หรือไม่สย่าหยาอวินยิ้มและกวาดตามองพวกบัณฑิตที่อยู่ด้านล่างหรือว่าครอบครัวของเจ้าหาคู่หมายไว้ให้เจ้าแล้ว เจ้าก็เลยมาหาเขาอีกอย่างวันนี้เจ้าใส่ชุดอะไรของเจ้าหน้าผ้าลินินเนื้อหยาบตระกูลเซี่ยยากจนจึงถึงขนาดนี้แล้วหรือ อย่าอวินฟังมู่เสวียไม่พอใจเล็กน้อยพวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกันทั้งนั้น เจ้าอย่าได้เอาแต่พุ่งเป้าหาเรื่องแม่นางเซี่ยทุกครั้งจะได้ไหม เด็กผู้หญิงอีกสองคนต่างก็พากันพยักหน้า ข้าก็แค่พูดความจริงเท่านั้นนี่สย่าอย่าอวินหน้ามุย ข้าจะไปสำนักศึกษาแต่เกี้ยวหามมาพังเสียก่อนก็เลยเข้ามานั่งที่นี่เซี่ยเฉียวยิ้มก่อนจะเอ่ยแม่นางสย่าข้าสวมใส่ผ้าลินินเนื้อหยาบก็จริง แต่เมื่อเทียบกับแม่นางสย่าที่สวมใส่เสื้อผ้าที่สวยงามทั้งตัวของเจ้าแล้วยังดูดีกว่ามาก หากเจ้าไม่ยอมรับก็ไม่มีประโยชน์เพราะความงามตามธรรมชาตินั้นหาที่เปรียบมิได้ หลังจากนั้นเซี่ยเฉียวก็เอ่ยข้าต้องการความสงบคงไม่นั่งด้วยกันกับพวกเจ้าแล้ว หลังจากพูดจบนางก็ยิ้มให้ทุกคนแล้วเดินตรงไปทันที อารมณ์อะไรเนี่ยสย่าหยาอวินกรอกตา สีหน้าของฟังมู่เสวียขึงตึงเล็กน้อยทุกครั้งที่พวกเราพูดคุยกับเซี่ยเฉียว เจ้าต้องพูดอะไรที่ไม่เข้าหูอยู่เสมออย่าอวินหากเจ้ายังเป็นแบบนี้อีกข้าก็ไม่กล้าชวนเจ้าออกมาดื่มชาด้วยกันแล้วสย่าหยาอวินหน้าตึงพี่มู่เสวียข้าก็กำลังช่วยเจ้าอยู่มิใช่หรือหากเจ้าเชิญนางมาด้วยจริงๆนางจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างชานี่ได้หรือพอถึงตอนนั้นทุกคนก็จะต้องอึดอัดใจเจ้าไม่เคยได้ยินคำที่ว่าไก่ได้พลอยกิ้งก่าได้ทองหรือ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดระบายอารมณ์ คำพูดของฟังมู่เสวียเรียกได้ว่าขวานผ่าซากแต่ฟังมู่เสวียก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะพูดผิดไปเสียทั้งหมด พวกนางไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูพวกบัณฑิตที่ชั้นล่างพวกนั้นแต่ได้ยินมาว่าเหลาสุรานี้ซื้อชาเขียวและวี่หวินมาชุดหนึ่ง จึงได้มาที่นี่เพื่อลิ้มรสชาโดยเฉพาะในห้องส่วนตัวนี้ตอนนี้มีชุดน้ำชาวางอยู่มากมายนอกจากชาเขียวและวี่หวินแล้วยังมีใบชาอื่นอีกกว่าสิบชนิด แม่นางเซี่ยอาจจะเข้าใจเรื่องชาก็ได้นี่ อีกอย่างแม้ว่าข้าจะอยากให้นางร่วมวงกับพวกเรา นางก็ยังไม่ยอม เจ้าจะเอาเหตุผลอะไรมาไม่ชอบนางหรือฟังมู่เสวียบ่นพึมพำด้วยความจนใจ หลังจากที่เซี่ยเฉียวเข้าไปในห้องส่วนตัวแล้วนางก็ปิดประตูทันที สำหรับพวกวิญญาณแล้วนางปิดประตูไปก็ไม่มีประโยชน์ ในชั่วพริบตาก็มีวิญญาณสามตนนั่งลงบนโต๊ะตรงข้ามกับนางด้านข้างยังมีวิญญาณตนหนึ่งอยู่ทางซ้ายและอีกตนหนึ่งอยู่ทางด้านขวา พวกเขาล้วนแต่เป็นบัณฑิต สาวน้อยคนนี้ถูกทิ้งให้เหงาอยู่คนเดียวหรือเปล่า ข้าเห็นว่าเด็กสาวในห้องนั้นแต่งตัวไม่ธรรมดาเลยทีเดียว พวกนางคงเป็นลูกสาวคนมีเงินสินะ ลูกสาวบ้านคนรวยพวกนี้มองไม่เห็นหัวใครช่างดูถูกที่สุดนึกถึงตอนนั้นที่ข้าคิดจะขอแต่งงานก็เลยเข้าหาอย่างมีมารยาทแต่กลับถูกทุบตีไล่ออกมา พวกเลวทรามอยู่ที่ไหนก็เลวเหมือนกัน แค่เห็นพวกนางก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนดีอะไรหรอกบัณฑิตผู้นั้นเอ่ยด้วยความโกรธ เซี่ยเฉียวกำหมัดของนางไว้ สายตาของนางกวาดผ่านใบหน้าของบัณฑิตนั่นราวกับว่าไม่ได้ตั้งใจ หลังจากมองแล้วนางก็รู้สึกรังเกียจอย่างยิ่ง สมควรแล้วที่คนอื่นทุบตีขับไล่ออกมา โหงวเฮ้งนี้ อารมณ์บูดบึ้งขุนเขาทั้งห้าไม่บริบูรณ์รูปลักษณ์เข้าเกณฑ์คิ้วหนาจมูกใหญ่หยิ่งผยองไม่รู้จักเจียมตัวจะเห็นได้ว่าบุคคลนี้มีภูมิหลังทางครอบครัวที่ไม่ดีบุคลิกของเขาก็ยังแย่อีก ต่อให้เข้าไปอย่างมีมารยาทแค่ไหนแต่เรื่องที่ขอก็ไม่เหมาะสมถูกคนทุบตีไล่ออกมาก็ไม่น่าแปลกใจหรอก ไม่สู้พวกเราช่วยระบายความอารมณ์ของแม่นางคนนี้เสียหน่อยดีหรือไม่จูวิญญาณบัณฑิตก็เอ่ยขึ้นด้วยความตื่นเต้น เซี่ยเฉียวหนังตากระตุกทันที ระบายอารมณ์ คือเห็นเห็นกันอยู่ว่าเขามีความคิดเช่นนี้อยู่แล้วเพียงแต่อายที่จะออกหน้าเองตอนนี้เลยคิดจะยืมชื่อนางมาทำเรื่องไร้ยางอายสินะ พวกเจ้าว่าหากคุณหนูลูกคนรวยพวกนี้วิ่งออกไปในที่สาธารณะในสภาพเสื้อผ้าไม่เรียบร้อย เช่นนั้นแล้วต่อไปหากพวกนางคิดจะแต่งกับพวกตระกูลสูงก็คงจะไม่ได้แล้วใช่ไหม ข้าเห็นว่าวันนี้ยังมีพวกลูกศิษย์ที่นับว่าเก่งๆอยู่ไม่น้อยเลยด้วยหรือว่าพวกข้าจะช่วยพวกเขาจับคู่ดีชายคนนั้นเอ่ยอีก ท้ายที่สุดบัณฑิตคนอื่นๆก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้เช่นกัน เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วมุ่น ก็จริงพวกนักวิญญาณบัณฑิตที่มาที่นี่ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกที่มีฐานะยากจน หลังจากเล่าเรียนมาหลายปีจู่ๆก็เสียชีวิตไปส่วนมากจึงมีความคับแค้นอยู่ในใจ แต่เวลานี้เซี่ยเฉียวไม่อาจพูดอะไรได้เพราะมีวิญญาณอยู่ด้านล่างไม่น้อยหากนางเอ่ยขึ้นและแสดงให้เห็นว่านางมองเห็นวิญญาณได้ เช่นนั้นแล้ววันนี้ยันที่นางพกมาด้วยเหล่านี้คงไม่เพียงพอที่จะปกป้องนางได้แน่นอน อย่างไรก็ตามนางเป็นผู้บำเพ็ญครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นต่อหน้านางแล้วและนางก็รับรู้แล้วหากนางไม่ทำอะไรเลย การที่นางส่งวิญญาณที่ไปเกิดก่อนหน้านี้ก็เท่ากับไร้ค่าและเสียหายใหญ่หลวงสย่าอย่าอวินนั่นช่างเถอะแต่นางจะไม่สนใจคนอื่นๆก็คงไม่ได้ ขณะที่เซี่ยเฉียวกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้วิญญาณพวกนั้นก็ลอยไปที่ห้องข้างๆแล้ว ห้องถัดไปเป็นห้องส่วนตัวขนาดใหญ่ที่มีโต๊ะน้ำชาจัดวางไว้หลายโต๊ะบนโต๊ะแต่ละตัวมีเตาไฟขนาดเล็กสำหรับชงชาวางอยู่ ทันทีที่พวกวิญญาณมาถึงพวกเขาก็ยิ้มอย่างแปลกประหลาด อึดใจถัดมาไฟถ่านสำหรับต้มชาตรงหน้าพวกนางทั้งสี่ส่งเสียงเปรี้ยและเกิดประกายไฟขึ้นมาในทันใด อ่ะพวกฟังมู่เสวียตกใจและกระโดดหนีไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นประกายไฟก็ตกลงมาบนกระโปรงของพวกนางโดยไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ทันใดนั้นไฟก็ลุกไหม้ พวกสาวใช้ตกใจมากพวกนางรีบกรูกันเข้าไปดับไฟให้คุณหนูของตนเองทำไปทำมาเสื้อผ้าก็ยุ่งเหยิงไปหมดและในเวลานี้พวกบัณฑิตชั้นล่างก็ได้กลิ่นไหม้แล้วเมื่อมองชั้นบนนี้ก็ดูเหมือนจะมีเปลวไฟไหวระริกอยู่บ้าง ตอนที่สองร้อยยี่สิบแปดชื่อเสียง เสียงกรีดร้องของพวกฟังมู่เสวียทำให้เกิดการเคลื่อนไหวไม่น้อย บัณฑิตหลายคนรีบวิ่งขึ้นไปยังชั้นบนทันที ไหนเลยเซี่ยเฉียวจะมีเวลาได้คิดอะไรมากกว่านี้นางออกจากห้องส่วนตัวไปก็เห็นบัณฑิตพวกนั้นท่าทางก้าวร้าวเซี่ยเฉียวก็รู้สึกหนาวเหน็บขึ้นมาทันที นางบังเอิญเห็นผู้ดูแลจึงรีบก้าวเข้าไปข้างในห้องส่วนตัวล้วนแต่เป็นลูกสาวขุนนางทั้งนั้นคนนอกไม่ควรบุกรุกเข้าไปรบกวนผู้ดูแลช่วยเรียกบ่าวหญิงชราที่อยู่ด้านหลังมาช่วยกันดับไฟด้วย ผู้ดูแลตกตะลึงและรีบทำตามทันที หากเกิดไฟไหม้จริงๆคนข้างในคงรีบวิ่งออกมาตั้งนานแล้ว เร็วเข้าให้ใครเอาน้ำมาทีผู้ดูแลร้านตะโกนทันทีจากนั้นก็ให้เสี่ยวเอ้อไล่บัณฑิตพวกนั้นลงไปข้างล่าง สถานะของคุณหนูที่อยู่ข้างในนั้นล้วนไม่ธรรมดา หากเกิดเรื่องขึ้นที่นี่เขาก็อย่าได้คิดจะเปิดเล้าสุราได้อีก ภายในห้องพวกฟังมู่เสวียทั้งสี่คนร้อนใจจะแย่แล้ว ถ่านไฟนี้ก็ไม่รู้เพราะเหตุใดจึงได้เกิดประกายไฟปะทุขึ้นอยู่ตลอดเวลาประกายไฟนี้ไม่ได้ใหญ่โตจนลุกไหม้พื้นด้านล่าง แต่เมื่อตกลงบนเสื้อผ้าของพวกนางชั่วพริบตาก็เกิดเป็นรูขึ้นบัดนี้เสื้อผ้าชั้นนอกที่พวกนางถอดออกก็ไม่หมดแล้ว ดังนั้นเวลานี้เสื้อผ้าของพวกนางจึงไม่เรียบร้อยเล็กน้อย พอเพิ่งได้ยินใครบางคนกำลังพูดอยู่ข้างนอกและดูเหมือนจะกำลังจะบุกเข้ามา หากให้คนเห็นจริงๆก็หมดกันพอดี ทั้งหมดรู้สึกเสียใจแล้วแม้ว่าพวกนางจะรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ไม่กล้าเอะอะส่งเสียงดังอะไรออกมา โชคดีที่เซี่ยเฉียวเอ่ยปาก ผ่านไปครู่หนึ่งบ่าวหญิงชราพวกนั้นก็ยกน้ำมาแล้วพวกเขาก็เตะประตูเปิดออก เซี่ยเฉียวเองก็ติดตามเข้ามาดูด้วย วิญญาณบัณฑิตพวกนั้นนั่งอยู่ที่โต๊ะและมองดูฉากตรงหน้าด้วยรอยยิ้มพวกเขาพัดลมเร่งไฟราวกับยังไม่พอจนเวลานี้พวกหญิงสาวต้องหลบไปไกลๆแม้ว่าพวกนางจะถอดเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้ออกแล้วก็ตามแต่ก็ยังรู้สึกตกใจอยู่ ทันทีที่บ่าวหญิงชราทั้งหลายพุ่งเข้ามาพวกนางก็ก้าวไปและเทน้ำลงในเตาไฟทันที เกิดเสียงดังเสียดหู ควันดำลอยออกมาจากเตาถ่าน ฉุนจนต้องสำลัก เมื่อผู้ดูแลที่อยู่ด้านนอกได้กลิ่นนี้ก็ตกใจนี่คือถ่านเงินที่ดีที่สุดจะมีกลิ่นแรงขนาดนี้ได้อย่างไร เซี่ยเฉียวไม่มีทางเลือกอื่นนางจึงหยิบภาพวาดเทพเจ้าออกมาจากกระเป๋าเงินใบน้อยหลังจากที่คลี่ออกแล้วก็แปะลงบนประตูทั้งๆที่บนนั้นไม่มีความเหนียวเลยแม้แต่น้อยแต่กลับติดแน่นกับประตูลมพัดก็ไม่ขยับ ทันทีที่ภาพวาดนี้ออกมาสีหน้าของวิญญาณบัณฑิตพวกนั้นก็เปลี่ยนไปทันที เซี่ยเฉียวเคลื่อนไหวเร็วมาก นางเผายันหนึ่งแผ่นทันทีน้ำยันอยู่ในปากกระบี่ไม้ท้อขนาดเล็กอยู่ด้านหน้าก่อนนางจะพ่นน้ำใส่กระบี่ไม้กระบี่เปื้อนน้ำยันโบกสะบัดเบาๆก็ราวกับหยดน้ำมีดวงตาและปีกงอกออกมาพริบตาเดียวก็ตกลงไปบนร่างพวกเขา ร่างวิญญาณมีความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในบริเวณที่สัมผัสกับน้ำ จึงพากันวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานไปทันที ทันทีที่เหล่าวิญญาณบัณฑิตจากไปภายในห้องก็เงียบงันควันหายไปประกายไฟก็ดับแล้วไม่มีลมพัดแม้แต่น้อยและรูปภาพเทพเจ้าที่ประตูก็หล่นลงมาตามธรรมชาติ เซี่ยเฉียวจึงเก็บของขึ้นมาอย่างระมัดระวัง พวกฟังมู่เสวียสีหน้าดูไม่ได้เลย นางรีบสั่งสาวใช้ทันทีพวกเจ้ารีบไปซื้อเสื้อผ้ามาหน่อย แล้วก็เจ้าไปคอยเฝ้าประตูไว้อย่าให้คนข้างนอกเขามาได้ พวกบ่าวหญิงชราก็รีบออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ฟังมู่เสวียจัดการเรียบร้อยก็รีบหันไปทางเซี่ยเฉียวทันทีแม่นางเซี่ยโชคดีที่ได้เจ้าช่วยไว้ หากเมื่อครู่ปล่อยให้คนนอกบุกเข้ามาแล้วล่ะก็ พวกเราก็คงพังหมดเป็นแน่ นางรู้ดีว่าพวกคนข้างล่างที่พยายามจะบุกเข้ามาต่างก็มีเจตนาดีแต่พวกนางเป็นผู้หญิงชื่อเสียงก็เป็นเรื่องสำคัญ เสียชื่อเสียงก็เท่ากับจบสิ้นชีวิต ไม่เจ็บใช่ไหมเซี่ยเฉียวถามด้วยความเป็นห่วง ฟังมู่เสวียสายหน้าอย่างรวดเร็วไม่หรอก แต่เมื่อครู่ตอนที่ดับไฟถูกตีไปสองสามครั้งก็เจ็บอยู่บ้างแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้สองร้อยยี่สิบเก้าน้ำใจ เมื่อฟังมู่เสวียพูดจบเมิ่งซูเซียงและเฟิงซวงซวงก็ก้าวเข้าไปขอบคุณนางเช่นกัน จริงสิ ตอนที่เจ้าเข้ามาเมื่อสักครู่ เจ้าทำอะไรหรือที่นี่คงไม่ใช่ว่ามีของสกปรกอะไรหรอกนะเฟิงซวงซวงเอ่ยถาม ใบหน้าของนางซีดเผือดหากไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าของนางขาดเสียแล้ว นางคงจะวิ่งหนีไปแล้วในตอนนี้ไม่มีวันอยู่ในที่แปลกๆเช่นนี้แน่ ปกติแล้วใช่ว่าพวกนางไม่เคยต้มชามาก่อนไม่มีทางที่จะควบคุมถ่านไฟไม่ได้เช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเตาไฟขนาดเล็กทั้งสี่ก็เกิดเรื่องขึ้นพร้อมๆกันซึ่งมันไม่ปกติเลยแม้แต่น้อย กันไว้ดีกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ ข้าทำไปเช่นนั้นก็เพื่อความสบายใจเท่านั้นเซี่ยเฉียอธิบาย พวกฟังมู่เสวียไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรถึงอย่างไรพวกนางก็เคยยินมาว่าเซี่ยเฉียวเติบโตขึ้นมาในวัด ก็จริงต้องโทษพวกเราเหมือนกันที่ต้องออกมาวันนี้ด้วยฟังมู่เสวียตบหน้าอกของนางเองดีจริงๆที่เจ้าทำแบบนี้พอเจ้าพ่นน้ำยันออกมาข้าก็รู้สึกว่าห้องนี้สะอาดขึ้นมากไฟก็ดับควันก็หายไปบางทีมันอาจจะได้ผลจริงๆก็ได้ เซี่ยเฉียวหัวเราะแห้งๆแน่นอนอยู่แล้วยันที่นางเผานั่นวาดยากยิ่งนักในเวลาหนึ่งชั่วยามนางวาดได้แค่ไม่กี่แผ่นเอง เกินความจำเป็นสยาหยาอวินที่อยู่ด้านหลังอดแค่นเสียงออกมาไม่ได้ บ่าวหญิงชราพวกนั้นต่างหากที่เป็นคนดับไฟเกี่ยวอะไรกับเซี่ยเฉียวด้วย เมื่อฟังมู่เสวียได้ยินเช่นนี้นางก็ไม่พอใจทันทีสยาหยาอวินหากไม่ได้เซี่ยเฉียว พวกเราสี่คนก็คงจะเป็นที่หัวเราะเยาะในเมืองหลวงนี้แล้ว เจ้าอยากให้พ่อแม่ของเจ้าส่งเจ้าไปอยู่อารามตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือ แม้ในใจสยาหยาอวินจะไม่ยอมรับแต่ก็ต้องจำใจยอมรับว่าเซี่ยเฉียวได้ช่วยนางไว้จริงๆแต่ก็เพราะอย่างนี้นางจึงรู้สึกไม่พอใจมากยิ่งขึ้น ในความเป็นจริงเวลานี้เซี่ยเฉียวไม่ได้โกรธเพราะท่าทีของสยาหยาอวิน เพราะสำหรับคนบางคนแล้วไม่อาจติดค้างน้ำใจกันได้ แม้ว่าวันนี้นางจะไม่อยู่พวกบัณฑิตเหล่านั้นย่อมหาข้ออ้างดีๆที่จะลงมืออยู่ดี ดังนั้นนางจึงไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเวรกรรมในครั้งนี้ บัดนี้นางออกตัวช่วยเหลือด้วยการเชิญเทพหากพวกนางมีความเคารพเกรงกลัวต่อทวยเทพก็ไม่เป็นไรแต่สย่าหยาอวินไม่เห็นค่าและเหยียบหยามเช่นนี้ยิ่งวันนี้เป็นวันที่มีความพิเศษซึ่งมีพลังพิฆาตแรงเข้าไปอีก เมื่อทำผิดข้อห้ามนางก็จะโชคร้าย ก็เหมือนหมอดูนั่นล่ะไม่ว่าค่าตอบแทนจะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเก็บ มิฉะนั้นแล้วชีวิตจะสั้นเพศภัยจะมาเยือนไม่มีโชคดีอีกต่อไป หากลบกลบหนี้ด้วยเหตุนี้พวกนางจะติดค้างน้ำใจเหล่าทวยเทพไม่ได้แม้ว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นที่พวกนางจะต้องใช้คืนแต่ก็ไม่สามารถที่จะไม่ใส่ใจหรือละเลยได้ เซี่ยเฉียวมองไปยังสย่าหยาอวิน มือของนางดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บเส้นที่เกิดขึ้นกลางฝ่ามือพุ่งผ่านตำแหน่งหลีผ่านข้อนิ้วซึ่งเป็นจุดแห่งความมั่งคั่งฝ่ามือตรงตำแหน่งเกิ่งและตำแหน่งขานขาวและกว้างใหญ่แผลอยู่ตรงตำแหน่งสวินกลายเป็นรอยเส้นสีแดงซึ่งรอยแผลนี้ผ่านตำแหน่งเฉียนก่อนที่นางจะหายดีจำต้องประสบเรื่องโชคร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเป็นคนอื่นนางคงจะช่วยให้หลีกเลี่ยงเพศภัยเล็กน้อยนี้แล้ว แต่สำหรับสย่าหยาอวินเซี่ยเฉียวไม่ได้ใจดีขนาดนั้น เซี่ยเฉียวขอโทษด้วย คราวนี้พวกเราติดหนี้บุญคุณเจ้าต่อไปหากมีเรื่องอะไรที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือ พวกเราต้องไม่ปฏิเสธแน่ฟังมู่เสวียเอ่ยกับเซี่ยเฉียว เมิ่งซูเซียงและเฟิงซวงซวงก็พยักหน้าให้เซี่ยเฉียวอย่างจริงใจสย่าหยาอวินหยินหยางไม่สมดุลเซี่ยเฉียว ตอนนี้เจ้าก็ขอมาเลยสินี่บุญคุณของเราสามคน เจ้าคงมีความสุขมากสินะต่อไปนี้ในสำนักศึกษาก็คงไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้แล้ว ในเรือนคงกู่พวกฟังมู่เสวียเป็นพวกที่มีเสียงดังและคนคล้อยตามมากที่สุดแล้ว เมื่อมีพวกนางคอยช่วยเหลือเซี่ยเฉียวต่อไปนี้ในเรือนคงกู่ใครจะกล้าหาเรื่องเซี่ยเฉียวอีก ตอนที่สองร้อยสามสิบเจ้ามองเห็นข้า เซี่ยเฉียวได้ยินคำพูดของสย่าหยาอวินก็รู้สึกขบขัน แม่นางสย่าพูดจาเสียดสีเช่นนี้ เจ้าเป็นประทัดหรือเซี่ยเฉียวหันออกไปมองเงามืดนอกหน้าต่างอารมณ์นางก็ไม่ค่อยดีนักเมื่อมองเห็นสีหน้าอับโชคของสย่าหยาอวินแล้วสีหน้านางก็เย็นชาลงทันทีเช่นกันหากเจ้าคิดว่าข้าขัดขวางเรื่องดีๆของเจ้า เจ้าก็ลงไปชั้นล่างตอนนี้ได้เลย ข้าเชื่อว่าคงจะมีคนไม่น้อยยินดีที่จะมองเจ้าและมองเจ้าอีกสย่าหยาอวินรีบเอามือกุมเสื้อผ้าของตนเองไว้อย่างรวดเร็วทำไมเจ้าถึงชั่วร้ายเพียงนี้ เซี่ยเฉียวหัวเราะขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินคำพูดนั้นก่อนจะพ่นลมหายใจและเก็บกระบี่ไม้เล็กๆของนางแล้วเดินไปหยุดต่อหน้านางแม่นางสย่าอาจมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความชั่วร้ายอยู่บ้าง แต่ในเมื่อเจ้าพูดอย่างนั้นแล้วหากข้าไม่ชั่วร้ายสักหน่อยกลัวว่าข้าจะทำผิดต่อเจ้านะสิ หลังจากพูดจบเซี่ยเฉียวก็ยกเตาถ่านเงินที่อยู่ข้างๆและทุบลงบนใบหน้าของสย่าหยาอวินทันที ถ่านไม้สีดำและอุณหภูมิที่ยังกรุ่นอยู่สร้างความรู้สึกให้กับผิวหนังได้ลึกที่สุดสย่าหยาอวินนึกไม่ถึงว่าเซี่ยเฉียวที่ดูบอบบางอ่อนแอจะทำได้จริงๆ หลังจากที่นางรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดบนใบหน้านางก็ร้องตะโกนออกมาทันทีอ้าพวกเจ้ามัวยืนนิ่งอยู่ทำไมเล่าไปฉีกปากนางให้ข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ หลังจากนั้นสาวใช้ของนางก็เลยก้าวเข้าไป เซี่ยเฉียวยิ้มเย็นก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างหนักแน่นช้าๆพี่ชายใหญ่ของข้าคือเซี่ยผิงกังหากวันนี้ผมข้าน้อยลงไปหนึ่งเส้นพรุ่งนี้ แม่นางสย่าลองคิดดูว่าบนเนื้อตัวเจ้ามีเนื้อดีๆเท่าไหร่ให้ท่านพ่อและท่านพี่ของข้าแก้แค้น นางมีพี่ชายใหญ่ไว้เพื่ออะไรเล่า ไม่ใช่เพื่อประดับบารมีหรอกหรือ สีหน้าของสาวใช้เปลี่ยนไปนางหันกลับไปมองคุณหนูของตนเองทันที ริมฝีปากของสย่าอย่าอวินสั่นเล็กน้อยดูน่าสงสารมาก เซี่ยเฉียวยกมือขึ้นลูบใบหน้าของนางให้เละเทะมากยิ่งขึ้นรอยเปื้อนสีดำยิ่งมีความสม่ำเสมอมากขึ้นใช้กำลังบีบคั้นและการข่มขู่ให้กลัวแบบนี้ค่อนเหมือนคนชั่วร้ายขึ้นมาหน่อยวันนี้ข้าทำได้ไม่เลวเลย แม่นางสย่าคงเข้าใจแล้วสินะ หลังจากที่เซี่ยเฉียวพูดจบก็มีวิญญาณตนหนึ่งลอยขึ้นมาและมองตรงมายังนาง กลิ่นน้ำยันเมื่อครู่นี้คงดึงดูดความสนใจจากวิญญาณมากมายแน่แล้ว เวลานี้เซี่ยเฉียวยกเซี่ยผิงกังขึ้นมาอ้าง สย่าหยาอวินจึงโกรธจนเหมือนคางคกพองลมทันทีเซี่ยเฉียวเจ้าทำเกินไปเช่นนี้เจ้าไม่กลัวบ้างหรือว่าข้าจะให้ท่านพ่อของข้าถวายฎีกาฟ้องว่าพ่อของเจ้าไม่สั่งสอนเจ้ให้ดี พ่อเจ้าก็เป็นแค่โจรคนหนึ่งจะมีใครเข้าข้างเขา ให้เขาฟ้องเลยหากไม่ฟ้องพ่อเจ้าก็แค่ลูกเต่าเท่านั้นเซี่ยเฉียวหัวเราะร่า พ่อของนางเป็นโจรคนหนึ่งกลับกลายมาเป็นขุนนางได้คิดว่าเขาอาศัยแค่ความดีความชอบทางทหารแค่นั้นหรือ ย่อมมิใช่อย่างแน่นอน ราชครูซึ่งเป็นที่โปรดปรานไว้ใจของฮ่องเต้เป็นคนที่อยู่กับพ่อของนางในค่ายโจรมาชั่วระยะหนึ่งหากถึงเวลาที่แม้แต่ราชครูก็ยังคุ้มครองพ่อของนางไม่ได้ นางก็ยังมีท่านอาจารย์และศิษย์น้องไม่เอาไหนทั้งห้าคนนั้นอีก อย่างมากนางก็แค่ต้องเปิดเผยตัวตนจะปกป้องพ่อของนางไม่ได้เชียวหรือ ท่าทางเย่อหยิ่งของเซี่ยเฉียวทำให้พวกฟังมู่เสวียทั้งสามคนตกใจ พวกนางเคยเห็นเซี่ยเฉียวหงุดหงิดแบบนี้เมื่อไรกันเล่า ไม่ว่าจะเป็นตอนที่หยวนปินจะดูหมิ่นเซี่ยผิงไหวหรือตอนที่ชีไหวจากเหรินหมู่ตันมาหาเรื่องถึงที่เซี่ยเฉียวก็ไม่เคยร้อนรนราวกับผู้วิเศษความสงบนิ่งอดทนอดกลั้นนั้นไม่มีใครเทียบได้เลย แต่ตอนนี้ ไม่เพียงแต่ลงมือเท่านั้นแม้แต่คำหยาบนางก็ยังหลุดพูดออกมาด้วย นางเหมือนกับคนอื่นอย่างไรอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุใดนางจึงโมโหจนน่าตกใจเช่นนี้ แม้ว่าสย่าหยาอวินจะทำเกินไปหน่อยแต่พวกนางก็รู้สึกว่าคำพูดของสย่าหยาอวินไม่น่าที่จะกระตุ้นให้เซี่ยเฉียวโกรธได้ทำไมจึงตอบสนองรุนแรงขนาดนี้ สีหน้าเซี่ยเฉียวเย็นชาทั้งร่างปกคลุมไปด้วยไอเย็น เวลานี้วิญญาณที่เพิ่งลอยขึ้นมาข้างบนก็ฉีกยิ้มให้เซี่ยเฉียวจู่ๆแม่นางน้อยเจ้ามองเห็นข้าใช่หรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ